ก็ออกมาสุดท้ายไปหล่ออะไรผมไปจนถึงเป็นชิ้นงานส่งลูกค้าก็ตามสเปคที่เราต้องการ ไม่งั้นพอทำจนถึงสุดท้ายหดมากเกินไปช่างก็ต้องมานั่งเคาะไซส์ งานก็มีปัญหาเสียเวลาก็เสียงานอาจจะเกิดเคาะไปแล้วแตกก็มีงานไม่ได้เคาะแล้วเบี้ยว นะปัญหามัน เกิดขึ้นได้ นะครับนั้นทำอย่างไรแก้ปัญหาเหล่านี้ก็แค่เทอร์โมมิเตอร์อีกชิ้นเดียวซื้อมาติด 40-50 โรงงานพูดตรงๆเข้าไปเจอแค่โรงงาน2โรงงานเท่านั้นเองที่มี เพราะว่าเขาคิดว่าเครื่องมันใช้ได้ตลอดเวลา นะครับ ไม่เสียก็ไปซ่อมใช่ไหมครับแต่ว่าไม่เคยวัด
ไม่เออ
นะครับไม่เคยวัดอุณหภูมิ ตรงนี้เจอนะครับเจอบ่อยมากแล้วการผ่ายางนะก็มักจะเจอว่าบางอันนี้คือประสบการณ์ของช่างบางที่ก็เก็บตะเข็บดีบางที่เก็บตะเข็บก็ไม่ดีอันนี้ก็ขึ้นกับฝีมือนะครับก็ต้องไปอบรมนิดหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนเรื่องว่า มีอยู่อันหนึ่งคือมักจะไปผ่าทำทางน้ำใน บล็อกยาง คือฉีดเทียนเสร็จแล้วเทียนไม่ฉีดไม่เต็ม มีปัญหาเรื่องฉีดเทียนไม่เต็มจะทำยังไงก็ไม่แก้พิมพ์ใช่ไหมก็ไปกรีดที่บล็อกยางเพื่อทำทางเสริมเข้าไปให้ฉีดเทียนได้ แล้วไอ้ทางเสริมตัวนี้ก็ไปโผล่ที่งานหล่อด้วย ใช่ไหมครับและบางครั้งตรงกรีดเนี่ยเนื่องจากว่าการกรีดเนี่ยมักจะกรีดแล้วบาง กรีดไม่หนาพอแล้วถามว่ามันเป็นทางน้ำสำหรับเทียนได้เพราะว่าอุณหภูมิในการเย็นตัวของเทียนอะไรต่างๆของเทียนมันแตกต่างจากโลหะแต่พอไปสู่เป็นทางน้ำของโลหะมันไม่เหมาะสม ขนาดไม่เพียงพอ ฉีดเทียนอาจจะฉีดเทียนฉีดแล้วเต็มได้ นะครับกรีดทางน้ำเสริมเนี่ย ทำได้แต่พอไปเป็นทางน้ำเสริมของโลหะมันไม่พอ ก็แปลว่า ไอ้ทางน้ำตัวนี้ที่กรีดออกมาเนี่ย ไม่ได้ช่วยในงานหล่อช่วยแค่ในงานฉีดเทียน และงานหล่อคุณก็จะมีตามดหล่อไม่เต็มเหมือนเดิม นะ เป็นปัญหานะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่ามีปัญหาเรื่องฉีดเทียนไม่เต็มลองดูซิว่าจะแก้พิมพ์ได้ไหมถ้าแก้ไม่ได้ก็กรีดตรงนั้นเสร็จปั๊บคุณอาจจะพอฉีดเทียนได้ปั๊บก็เอางานเทียนนั้นมาแล้วก็ตัดไอ้ตรงทางน้ำเสริมนั้นแล้วเปลี่ยนทางน้ำใหม่ ใส่ให้เหมาะสมดีกว่า
อะไรนะ
นะครับ เปลี่ยนใหม่อย่าเอาไอ้ทางน้ำที่
ว่าไงนะ
ดูแล้วแบบมันก็กรีดเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะส่วนใหญ่นะครับก็ไม่ค่อยที่จะเหมาะสมเท่าไหร่
วันไหน วันเสาร์กูไปเขาว่ะ
นะครับ แนวทางในการเจอข้อบกพร่องนะครับผมแบ่งเป็น3ขั้นนะครับ
กูถ่ายวิดีโออยู่
ก็คือเรื่องของการ
เอาแค่นี้ก่อน
บันทึกข้อเท็จจริงหรือเราเรียกว่าการชำรุดสูญเสียหายเนี่ยนะครับผมจะตอนแรกๆก็ เราเจอปัญหาแล้วนะครับ เราต้องเรียกข้อมูลว่าโดยปกติผู้จัดการก็จะเรียกช่างมาใช่ไหมครับว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นนะครับช่างก็บอกว่าโอ้เกิดจากปัญหานั้นไฟนี้น้อยไปอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่ามันไม่มีหลักฐาน ก็ได้แต่ฟัง ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเรามีหลักฐานอยู่ในใบสั่งหล่อ นะครับมีหลักฐานอยู่ในใบสั่งหล่อ นะครับเรา นะครับให้แต่ละแผนกเขียนข้อมูลลงไป ในตอนที่อยู่ในใบสั่งหล่อ แล้วใบสั่งหล่อใบนั้นก็จะวิ่ง ทุกแผนก ตั้งแต่พิมพ์จนถึง QC สุดท้าย QC แต่งก็ได้หรือ QC อาจจะไม่ต้องไปถึงขนาดฝังก็ได้เอาแค่ถึงตรวจไอตอนแต่งก่อนที่จะไปฝัง เอาแค่วิ่งถึงแค่ตรงนั้นมันช่วยได้เยอะ นะครับข้อมูลในใบสั่งหล่อจะมีอะไรบ้างเช่น พิมพ์นี้เป็น งานหล่อนี้เป็นทองเป็นเงินเป็น white gold หรือเป็น yellow gold หรือเป็นงานเงินก็มีข้อมูลเข้าไป ใช่ไหมครับมีฉีดเทียนใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ใครเป็นคนฉีดเทียน จะมีลายเซ็นนะครับทำช่องเล็กๆให้เขาเซ็นนิดหน่อยนะครับไปถึงงานหล่อนะครับไปถึงงานหล่อฉีดเทียนเสร็จก็ต้องแต่งเทียนใครแต่งเทียนไปทุกอย่างนี่นะไล่ไปเรื่อยๆติดทางน้ำมีการเสริมทางน้ำไหมทางน้ำขนาดเท่าไหร่ ข้อมูลนี้จะอยู่ในใบสั่งหล่อ นะครับไปเรื่อยๆอาจจะต้องไปปรับตัวใบสั่งหล่อนิดหนึ่งเพราะโดยปกติใบสั่งหล่อจะมีแค่ เป็นทองอะไรดีไซน์เป็นอะไรใครเป็นคนทำกี่ชิ้นติดพลอยอะไรติดเพชรอะไรแค่นั้นใช่ไหมครับแต่ไม่ค่อยมีข้อมูลด้านการผลิต มันควรมีข้อมูลด้านการผลิต เพราะอะไรเพราะว่าเราไล่จะได้ไล่เจอว่าชิ้นงานนี้ใครทำ ผ่านกระบวนการฉีดเทียนใครฉีดเทียน ถามจะได้ถามได้ว่าคุณฉีดเทียนยังไงจะได้ดูว่าคุณฉีดเทียนถ้ามีปัญหาที่เทียนก็ดูว่าฉีดเทียนเหมาะสมไหมหรือใครเป็นคนหล่อถ้าบางครั้งบางโรงงานสามารถเขียนลงไปถึงกระทั่งไอ้กระบอกปูนตัวนี้ที่มีชิ้นงานนี้อยู่ตำแหน่งไหนของเตา อยู่ตำแหน่งไหนของเตาจะได้ไล่ได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นใช่ปัญหาจากตรงจุดนั้นไหม ในข้อมูลตรงนี้เนี่ยควรบันทึก เสียเวลาเล็กน้อยเท่านั้นเองแค่พนักงานแต่ละคนเป็นคนทำขึ้นมาเรื่อยๆแล้วไล่เข้ามานะครับเสียเวลาไม่เยอะแต่การหาข้อเท็จจริงจะง่ายขึ้น เพราะไม่เช่นนั้นก็จะไปโทษสิ่งที่มันพูดไม่ได้ นะครับโทษอะไรครับปูนไม่ดีอลอยมีปัญหาเตามีปัญหานะอันนั้นมีปัญหาก็จะพูดในสิ่งที่มันพูดไม่ได้ นะครับมันจะเป็นอย่างนั้นแล้วจริงๆมันไม่ใช่ คือทุกคนควรจะช่วยกันแก้ปัญหาเราไม่ได้หาใครผิดแต่เราจะหาว่ามันปัญหาจะเกิดจากจุดใด เหมือนหมอนะฮะหมอเขาต้องถามคุณคุณไม่สบายคุณไปหาหมอหมอถามอะไรเป็นอะไรมาเป็นกี่วัน ทานอะไรมาเจ็บตรงจุดไหนอะไรอย่างไรก็ต้องถามหมดสุดท้ายก็ต้องวินิจฉัยออกมาว่าปัญหามาจากจุดไหน ใช่ไหมครับก็เช่นเดียวกันนะเราอยากจะรู้ความจริงเราก็ต้องหาความจริงก็หาจากจุดต่างๆแต่เราไม่ได้ไปบอกว่าใครผิดหรือใครถูกเพราะว่า เราไม่ต้องการตรงนั้นเราต้องการแค่ว่ามันจะแก้ไขอย่างไร จะจ่ายยายังไง จุดไหนควรต้องระวังมากขึ้นจุดไหนควรจะต้องเน้นหนักมากขึ้นงานตัวไหนควรจะต้องพิเศษ งานตัวนี้เป็นงานโอ้แบบ ลูกค้าเกรด A ก็เน้นพิเศษนะจุดนี้ทำแบบนี้ตาม รายละเอียดแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่าถ้าจะแก้อย่างไรนี่จะได้หาได้เจอนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ข้อมูลพวกนี้นะครับผมพยายามที่จะ ให้ทุกโรงงานทำนะ เข้าไปก็พยายามพูดทุกๆครั้งว่าควรทำควรทำ และควรใช้งานด้วยไม่ใช่กรอกข้อมูลอย่างเดียวแล้วไม่ใช้ควรใช้เพราะว่าพอเจอปัญหาปั๊บเอาใบพวกนี้มาดูแล้วเรียกช่างมาคุยกันแล้วว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วจะทำอย่างไรถ้ามันเป็นปัญหาตรงนี้ควรจะแก้ยังไงคุณเปลี่ยนทางน้ำใหญ่ขึ้นได้ไหมคุณเพิ่มเอาไอ้งานตรงนี้ดีๆอยากเอาไปตั้งจุดตำแหน่งตรงที่ใกล้ขดลวดได้ไหมเลยมาหน่อยลงมาหน่อยงานดีๆคุณควรจะตั้งโซนไว้ว่าไอ้โซนนี้มันเป็นโซนที่งานออกมาโอ้งานดีไอ้งานที่เป็นงานเม็ดสร้อยงานอะไรที่ไม่เน้นคุณภาพอาจจะไปตั้ง หลบรอบนอกแบ่งโซนนิ่ง ใช่ไหมครับงานดีคุณก็เน้นหน่อยเข้าไปวางที่ตำแหน่งที่เหมาะสม ใช่ไหมครับงานคุณออกมาแน่นอนสบายใช่ไหมแค่จัดระเบียบเท่านั้นเองทำงานปริมาณเท่าเดิมแต่วางตำแหน่งให้มันแตกต่างกันไปอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ยากอะไรมากขึ้นนะครับก็ทำจนกระทั่งสุดท้ายต้องมีบอกเลยว่าของเสียเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าบอกของเสียกี่เปอร์เซ็นต์ได้คุณก็สามารถลด การซ่อมได้ ใช่ไหมครับก็ควรจะทำด้วยว่าบันทึกว่า ซ่อมกี่ครั้ง งาน ผุหรืองานเป็นตามดหรืองานเป็น ฝ้างานเป็นปูนหล่นงานเป็นรอยแตกร้าวบันทึกลงมา แล้วดูซิว่ามันมีปัญหาเยอะไหมเพราะบางโรงงาน สุดท้ายแล้วก็จะบอกว่าเฮ้ยโรงงานเราควรจะรับงานประเภทนี้นะอย่าไปรับงานหินเลยงานยากงานพวกงานกำไรงานแหวนใหญ่ๆอย่ารับเพราะอะไรเพราะว่าเราเน้นปริมาณมากกว่าอะไรเงี้ยเราก็เน้นประเภทของงานบางโรงงานอาจจะเน้นบอกเฮ้ยฉันมีฝีมือฉันทำได้งานอะไรมาทำได้หมดแต่ก็ สามารถบอกว่างานตัวนี้ควรจะไปอยู่ในเกรด A แล้วควรจะเน้นพิเศษควรจะมีใช้ปูนพิเศษคนละเกรดกันใช้อลลอยอีกเกรดหนึ่งใช้ตารางการอบปูนอีกแบบหนึ่งแยกเตาออกมาแล้วทำงานเฉพาะงานเกรด A อย่างเงี้ยนะครับเกรด B เกรด C ก็ทำปกติไป นะครับก็แยกประเภทเกรดต่างๆได้คุณก็ได้งานทำได้ทุกแบบ โรงงานคุณก็จะไม่ใช่ว่าทำเหมือนกันงาน A เกรด A เกรด B เกรด C แบบเดียวกันหมด นะถ้ามันดีก็ดีหมดแต่ว่าไอ้เกรด C คุณขาดทุนนะ เพราะว่าคุณเรียกราคาก็ได้น้อยลูกค้าจ่ายเงินคุณน้อยกำไรน้อยแต่คุณทำคุณภาพสูงเกินไป ใช่ไหมครับงานเกรดถ้าทำไม่ดีไม่ดีหมดเกรด A คุณก็ขายไม่ได้เกรด C คุณขายได้ มันก็เกรด A ก็ต้องซ่อมใช่ไหมครับแล้วเกิดปัญหาส่งลูกค้าไม่ได้นะครับพอเราได้ข้อมูลทุกอย่างมานะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเรามีแผนกพิเศษนะครับแผนกที่สามารถวิ่งเข้าไปเก็บข้อมูลรายละเอียดได้อีกก็ส่งแผนกนั้นเข้าไป หาข้อมูลเพิ่มเติม นะแต่เราไม่ได้หาคนผิดเราหาข้อมูลเพิ่มเติม พอเราได้ข้อมูลมาปั๊บก็มาคุยกันว่าจะแก้อย่างไรเราก็มาพิจารณาว่าต้นเหตุเป็นอะไรมีสาเหตุจากอะไรได้บ้างประเภทไหนที่เกิดการ แตกหักหรือว่าเกิดตามมดนะและที่ผมเน้นตัวแดง คือถ้ามันมีปัญหาแต่มันเป็นน้อยชิ้นเหลือเกินเช่น100 ชิ้นเจอชิ้นเดียว 1% นะ100 ชิ้นเจอชิ้นเดียว นะครับอย่าไปเสียเวลากับมัน เช่นคุณไปเจอปูนหล่นในชิ้นเดียวจากคุณทำมา100 ชิ้นมาเจอชิ้นเดียวผมว่าอย่าเสียเวลากับมัน เพราะว่ากระบวนการผลิตคุณนิ่งแล้วเพียงแต่ว่าไอ้ชิ้นนั้นเนี่ยอาจจะเจอแบบฟลุกเสียขึ้นมานะครับอย่าไปสนใจมากเราเน้นปัญหาหลักๆก่อน นะครับเช่นคุณมีปัญหาตามดเยอะๆจะทำยังไงให้งานตามดน้อยลงนะครับ จะทำยังไงสมมติว่าแหวนแบบนี้ดีไซน์นี้10 ชิ้นเจอ5 ชิ้นอย่างนี้เนี่ยควรรีบแก้ แต่ถ้า10 ชิ้นเจอชิ้นเดียวไม่ใช่ชิ้นเดียว100 ชิ้นเจอชิ้นเดียวอย่างเงี้ยไม่ควร ถ้า10 ชิ้นเจอ1ล่ะ ควรไหมก็ต้องดูว่าชิ้นอื่นๆเนี่ยเป็นด้วยหรือเปล่าถ้ามันไม่เป็นเลยเจอ1ก็ ผมว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าไปแตะกระบวนการผลิตมากมันเสียเวลาคุณและบางครั้งไปแตะก็ไม่ได้ทำให้มันดีขึ้น บางครั้งอาจจะเจอแบบมันอยู่ๆว่าไปชิ้นนี้น้ำโลหะพอดีจุดนั้นมันมีปัญหานิดหน่อยเองเราไปเสียเวลาอย่าไปเสียนะครับตรงนี้เอาเฉพาะตัวหลักๆนะครับมันจะทำให้งานคุณง่ายขึ้น แต่ถ้าคุณไปแก้ทั้งระบบเลยเสียเวลาคุณมากนะครับ แล้วก็หาวิธีหลีกเลี่ยงป้องกันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวนะครับเบรกเรา 10:30นะครับงั้นก็ เข้ามาประเภทของ ปัญหาที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตนะครับ เจอบ่อยๆนะตัวแรกนี้เจอมากๆเลย นะครับก็เราเรียกกันว่าเป็น shrinkage porosity หรือเราเรียกว่าตามดจากการหดตัวนะครับเราเรียกว่าเป็นผุเป็นผื่นเป็นแผลเป็นตาบางโรงงานบอกว่าผุแบบกิ่งไม้นะผุแบบเวลากิ่งไม้เวลามันผุนะบางโรงงานก็บอกว่ามันผุแบบเป็นผื่นนะครับเป็นบางโรงงานก็เรียกว่าเป็น ขี้กาก แล้วแต่โรงงานแต่ลักษณะหน้าตานะครับลักษณะหน้าตาก็จะเป็นในรูป <coughs> ลักษณะคล้ายๆอันนี้เป็นรูปขยายนะครับ จะมีรูปอันนี้ก็เป็นรูปขยายมักจะเจอเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้เป็นภาพสองมิติ นะครับ ผมกลับไปที่หน้าแรกนิดหนึ่งนะครับ เราคงต้องรู้จักตัวนี้มากๆ เพราะว่า ไป ตั้งแต่ผมทำให้กรมส่งเสริมมาหรือกระทั่งเข้าไป โรงงานที่เวลาโทรศัพท์มาแล้วเข้าคุยกันเนี่ยนะครับแล้วเข้าไปเนี่ยทุกโรงงานปัญหานี้ อันดับหนึ่ง นะครับเป็นอันดับหนึ่งเลย คือ เป็นผุที่ เป็นแพรลักษณะแบบนี้นะครับ และซ่อมยากมากนะครับเพราะว่าโรงงานบอกซ่อมตีตามด3รอบก็แล้ว4รอบก็แล้วนะครับก็ซ่อมไม่หายนะครับ ซ่อมไม่หายก็ต้องไปหล่อใหม่ หล่อใหม่เป็นอีก เปลี่ยนทางน้ำก็แล้วก็เป็นอีกนะครับ พยายามเปลี่ยนด้วยความคิดว่าปรับเปลี่ยนตำแหน่งนั้นบ้างตรงนี้บ้างลองเปลี่ยนเป็นกลับหัวบ้างบางที่เปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นะครับก็พยายามจะเปลี่ยนแล้วก็ยังเป็นปัญหาอยู่แล้วก็งงบางครั้งก็บอกโอ้ไปเปลี่ยนอุณหภูมิเตาไปเปลี่ยนอุณหภูมินู่นอุณหภูมินี่เลยว่าไปนู่นเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ยังแก้ไม่ได้นะอันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากนะครับที่ทุกโรงงานเจอแล้วจริงๆแล้วมันเกิดจากสาเหตุอะไร นะครับเราต้องมาดูสาเหตุก่อนเราถึงจะรู้ว่าเราจะแก้ไขอย่างไร นะครับแล้วเรามาดูว่าปรากฏการณ์คืออะไรนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นลักษณะช่องว่างนะครับที่มีรูปร่างไม่แน่นอนลักษณะคล้ายๆเป็นลักษณะถ้ำ นะเราเข้าไปปั๊บมันก็ซ้ายขวาเข้าไปไปทั่วเลยคือเราเจาะลงไปแล้วก็จะเจอมันอีกขับลงไปแล้วก็จะเจอมันอีกลักษณะมันเหมือนเป็นช่องว่างนะครับแบบนั้นก็เกิดจากการที่โลหะมันเวลามันเย็นตัวอย่างที่ผมบอก เวลาเย็นตัวแล้วโลหะมันต้องแข็งตัว แข็งตัวตรงนี้นะครับตอนที่มันแข็งตัวมันจะเกิดการ นะครับ หดตัว นะครับมาดูรูปนี้นะครับ นะ รูปนี้คือตอนที่เราวาดกราฟรูปนี้เป็นกราฟระหว่างปริมาตรกับอุณหภูมิ นะครับเวลาโลหะเราละลายเป็นของเหลวจะอยู่ตรงนี้ ปริมาตรจะสูง ปริมาตรจะสูง นะครับพอมันเย็นตัวมันก็ต้องลดอุณหภูมิลงมาใช่ไหมครับมันก็จะลดปริมาตรลงมาพอมาถึงจุดที่มันเริ่มแข็งตัว มันก็จะมีการเปลี่ยนสถานะ การที่มันเปลี่ยนจากของเหลวมาเป็นของแข็งมันจะหดตัวมากก็คือถ้าเราดูกราฟจะเห็นได้ปริมาตรจากสูงๆตรงนี้พอมาเป็นของแข็งตรงนี้มันจะหดตัวมาก และช่วงนี้เนี่ย เราทำอะไรกับมันไม่ได้ ก็คือมันเป็นสภาวะของ โลหะเองที่มันจะต้องมีการหดตัวแต่เรา ทำได้ก็คือในช่วงที่มันหดตัวนี้นะครับมันจะเกิดช่องว่างนะครับถ้าเราสามารถหาน้ำโลหะจากที่อื่นมาเติมเข้าไปให้มันเต็มตอนที่มันหดตัว นะครับมันก็จะเต็มแล้วก็แข็งตัวอีกแล้วก็จะหดอีกใช่ไหมครับแล้วก็มีน้ำโลหะจากที่อื่นเติมตลอดเวลาเสริมตลอดเวลาตรงนี้แหละ นะครับจะทำให้ช่องว่างมันเล็กลงเล็กลงเล็กลงนะครับ นะ ช่องว่างตรงนี้นะครับช่องว่างบริเวณนี้ นะครับตอนมันหดตัวมันเป็นของแข็งเนี่ยมันจะเป็นรูปกิ่งไม้เนี่ยนะครับแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือช่องว่างที่ผมบอก และช่องว่างตรงนี้ถ้าเรามีน้ำโลหะจากที่อื่นเสริมเข้าไป นะครับมันก็จะแข็งตัว แล้วก็ หดอีกใช่ไหมครับแต่ช่องว่างก็จะเล็กลง เล็กลงเรามีน้ำโลหะเสริมเข้าไปอีกเสริมตลอดเวลาจนสุดท้ายแล้วมันก็จะไม่มีช่องว่าง นั่นก็คือเราก็จะไม่เกิดตามดแล้วเราจะหาโลหะไปเสริมน้ำโลหะไปเสริมได้อย่างไรเราก็ต้องมาปรับปรุงทางน้ำ นะครับ เราก็ต้องปรับปรุงทางน้ำ ก็แปลว่าอะไรเราก็ต้องมาแก้ไขแบบพิมพ์ติดทางน้ำไม่เหมาะสมเราต้องแก้ไขให้เหมาะสม โดยแก้ไขในเรื่องของจำนวนขนาดตำแหน่งเดี๋ยวมีรายละเอียดตรงนี้อีกนะครับน้ำโลหะชดเชยไม่เพียงพอนะครับทำให้เกิดการหดตัวตรงนี้นั่นคือสาเหตุของมัน อันนี้แต่ละอัลลอยไม่เหมือนกัน งานเงินงานทอง ทอง yellow gold white gold ไม่เหมือนกัน ปัญหาคือ yellow gold นั้นเป็นน้อยกว่า white gold และทางน้ำที่ใช้กับ yellow gold ได้ไม่ได้แปลว่าทางน้ำนั้นจะใช้กับ white gold ได้ นะครับ white gold อาจจะต้องเน้นการติดทางน้ำจำนวนขนาดตำแหน่งต้องเน้นมากขึ้น เพราะ white gold ผมเจอในประสบการณ์ที่ผมเจอก็คือเจอ white gold มากกว่า นะครับ yellow gold ทางน้ำอาจจะไม่ต้องเน้นหนัก นะครับแต่ถ้าเป็น white gold เมื่อไหร่เจอบ่อยมากว่ามีปัญหาเรื่องตามด แบบนี้นะครับตามดแบบนี้นะอุณหภูมิเทอุณหภูมิเบ้าผิดพลาด เช่นเราใช้อุณหภูมิอาจจะต่ำเกินไป ทำให้น้ำโลหะนั้นแทนที่เราจะเสริมเข้าไปปรากฏไม่มีน้ำโลหะเสริมเข้าไปเพราะบริเวณอื่นก็แข็งตัวหมดแล้ว นะครับแบบนี้เราก็ต้องเพิ่มอุณหภูมิเล็กน้อยเข้าไปอย่างเช่นอาจจะเพิ่มอุณหภูมิ กระบอกปูนก่อน ผมไม่อยากให้เพิ่มอุณหภูมิ ไม่อยากให้เพิ่มอุณหภูมิ เบ้าหลอม นะหรืออุณหภูมิไปที่เขาเรียก ไฟหลอมฮะไม่อยากเพิ่มตรงนั้นก่อนอยากให้เพิ่มอุณหภูมิกระบอกปูนก่อน เพราะว่าการเพิ่มอุณหภูมิกระบอกปูนนั้นผลกระทบมันน้อยกว่าเพราะถ้าคุณดูกราฟเมื่อกี้นี้ที่ผมบอก นะครับ อุณหภูมินี้เป็นอุณหภูมิน้ำโลหะ ถ้าคุณยิ่งเพิ่มเป็นไงครับ ปริมาตรคุณยิ่งสูง นั้นพยายามไปเพิ่มอุณหภูมิกระบอกปูนก่อนอย่าไปเพิ่มอุณหภูมิน้ำ นะครับตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ลองดูได้อย่างเช่นคุณเคยใช้550อาจจะมาปรับเป็น580หรือคุณเคยใช้580ปรับขึ้นมาสัก20องศาก่อน นะแล้วดูว่า มีปัญหาไหม นะครับแต่ถ้า มันมาจากทางน้ำเช่นคุณใช้ทางน้ำไม่เหมาะสมยังไงคุณเพิ่มขึ้นมาก็ช่วยได้เล็กน้อยไม่ได้ทำให้หายหมดคือเป็นแต่อาจจะเป็นน้อยลง นะครับคือรูอาจจะไม่เยอะเท่าเดิมอาจจะเยอะน้อยลง ไม่เยอะคือน้อยลงเป็นน้อยลง นะครับคืออุณหภูมิกระบอกปูนนี้ช่วยได้เพียงเล็กน้อย แต่ไม่ได้สามารถแก้ปัญหาได้คือจ่ายยานั้น ช่วยแค่ ให้มันแก้บางปัญหาได้นิดหน่อยอย่างเช่นเราเป็น อะไรเป็นไมเกรนกินยาแก้ปวดก็ช่วยแค่แก้ปวดแต่แก้ไมเกรนไหมไม่แก้ ใช่ไหมครับมันก็แค่แก้ไม่ให้เราปวดเท่านั้นเองนะเพราะต้องไปแก้อะไรก็ต้องไปแก้ที่ทางน้ำ แล้วคุณจะแก้ทางน้ำได้ไหมในบางโรงงานบอกว่าแก้ไม่ได้เพราะแก้ปั๊บจำนวนชิ้นงานติดต้นได้น้อยลง ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะว่าอย่างไงนะครับเพราะว่าถ้าคุณบอกว่าติดชิ้นงานได้น้อยลงเป็นปัญหาว่าไม่คุ้มค่าการผลิตแต่คุณรับออเดอร์นี้มาแล้ว แล้วคุณก็ต้อง ทำให้ได้แล้วมันก็มีทางเดียวคือคุณต้องซ่อมต่อไปหรือไม่คุณผลิต1,000 ชิ้นคุณต้องผลิต 1,500 ชิ้นเพื่อหาตัวที่ดีๆแล้วก็ไอ้ที่500 ชิ้นนั้นก็ นั่นไปไอ้ตัวที่ดีก็ยังต้องซ่อมอยู่นะครับไม่ใช่ว่าผลิต 1,500 ชิ้นแล้วคุณได้ครบทั้ง1,000 ชิ้นไม่ใช่คุณก็ยังต้องซ่อมอยู่แต่ผมเจอหลายโรงงานแก้ปัญหาโดยการ เพิ่มจำนวน แล้วก็ไปเลือกคัดออกมาซึ่งมันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ถูกเป็นแก้ปัญหาปลายเหตุ นะครับแก้ปัญหาปลายเหตุ แล้วตอนนี้เป็นที่สิ่งที่สำคัญมากและเจอบ่อยมากนะครับเจอบ่อยมาก และทุกโรงงานนะครับทุกโรงงานผมไม่เคยไม่เจอนะครับ ไม่เคยไม่เจอ คือทุกโรงงานนั้น เจอปัญหานี้เป็นปัญหาหลัก เพียงแต่ว่าแต่ละโรงงานนั้น ทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน บางโรงงานผมเจอแค่ เปอร์เซ็นต์เดียว นะบางโรงงานเจอ 10% บางโรงงานเจอ 20-30% แต่ละโรงงานมีความสามารถ ต่างกัน นะครับ ที่เป็นเจอเปอร์เซ็นต์เดียวก็ไม่ได้แปลว่างานเขางานคุณภาพนะครับเขาอาจจะทำงานเกรด C นั้น งานเขาเป็นงานเม็ดสร้อยแล้วผลิตเยอะๆตามรถก็เล็กลงไปด้วย เขาอาจจะเจอแค่เปอร์เซ็นต์เดียว นะครับซึ่งไม่ใช่ปัญหาของเขา แต่ไม่ได้แปลว่าเขาสามารถทำงานเกรด A ได้ นะครับคนละแบบกันนะคืออย่างเช่นทำงานเม็ดสร้อยตัวเล็กๆงานตามดออกมาก็เล็กๆงานออกมาขายในราคาไม่แพงเขาบอกตามดเขาไม่มีปัญหานั่นก็ไม่แปลว่าเขาเจอแค่เปอร์เซ็นต์เดียวไม่ใช่ปัญหา แต่บางโรงงานทำงานแหวนใหญ่ๆงานเยอรมันงานส่งชิ้นตัวเรือนใหญ่ๆงานกำไลนะครับงานไวโก10 วงเป็น5 วงเจอ 50% แต่ว่าเขาอาจจะทำแค่10 วง ออเดอร์หนึ่งมีแค่10 วง แต่ก็เจอ 50% ในแบบนั้นแบบอื่นไม่เป็น นะครับและตรงนี้ที่ผมว่าเน้นว่าทีมเฉพาะกิจนี้จึงสำคัญ เพราะทีมเฉพาะกิจนี้สามารถที่จะไปดูได้ว่าแบบไหนดีไซน์ไหนเป็นเยอะเป็นน้อยเพียงใด และควรจะแก้ โดยใช้ยาหรือว่าวิธีการใดนะครับในการแก้ ตรงนี้ผมว่าจำเป็นนะครับ แล้วตรงนี้นะครับโลหะก็มักจะมีเรียงตัวมาเป็นลักษณะกิ่งไม้แบบนี้ แล้วอันนี้คือปัญหาที่เป็นช่องเป็นโพรงต่างๆตัวนี้นะครับที่ผมบอกนะอันนี้เป็นงานเงินอันนี้เราถ่ายด้วยกำลังขยายประมาณ 30,000 เท่า นะครับเราจึงเห็นว่าผลึกของโลหะจึงเป็นกิ่งไม้ นะครับแต่ว่าที่คุณดูด้วยตาดูด้วยกล้องลูป10 เท่าคุณไม่เห็นหน้าตาแบบนี้คุณก็จะเห็นแค่เป็นโพรง ตรงนี้แหละที่บอกว่าเป็นกิ่งไม้คือตัวนี้ชิ้นนี้นะครับ เห็นเป็นลักษณะแบบนี้แล้วตรงนี้บริเวณนี้ก็เป็นโพรง ที่มันเนี่ยนะอาจจะมีเป็นน้อยเป็นมากแล้วแต่ลักษณะหน้างานถ้าเจอแบบนี้ก็ไม่ต้องซ่อม เจอแบบนี้ก็ไม่ต้องซ่อมนะต้องเจอน้อยกว่านี้ถึงจะซ่อมได้เพราะข้างในจะเป็นโพรงเข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการแก้คือถ้าคุณยังคงติดทางน้ำทางเดียว นะครับบางโรงงานบอกว่าผมทำไม่ได้หรอกครับทางน้ำ2 ทางทางน้ำ3 ทางทำไม่ได้ถ้าจะติดทางน้ำทางเดียวก็ต้องเลือกบริเวณที่หนาที่สุด หนาที่สุดของชิ้นงานแล้วคุณไปเสี่ยงเอากับตรงบริเวณอื่น ที่อาจจะเกิดตามด แต่ต้องติดทางน้ำที่หนาที่สุดก่อน บางครั้งที่หนาที่สุดคุณเป็นหัวแหวนก็ต้องเรียกว่าโชคร้ายเพราะหัวแหวนคุณมีลวดลายติดทางน้ำไม่ได้ นะครับอันนั้นก็ต้องพยายามติด2ก้านพยายามติดตรงบ่าแหวน หรือข้างแหวนตรงนั้น นะครับหรือไม่ก็ถ้าจะติดทางน้ำทางเดียวและเสี่ยงนะครับอันนี้ผมจริงไม่อยากแนะนำคือเสี่ยงก็คือเลือกเอาด้านใดด้านหนึ่งเป็นบ่าแหวนหรือว่าบ่าแหวนมันหนาทั้งสองด้านคุณก็เลือกเอาติดด้านใดด้านหนึ่ง แล้วให้ไป อีกด้านหนึ่งยอมซ่อม แต่ถ้าคุณไปติดท้องแหวนคุณซ่อมบ่าแหวนทั้งสองข้าง ซ่อมแน่ๆทั้งสองข้างที่เป็นส่วนที่หนา นะนึกภาพตามผมนะแหวนคุณมีบ่าแหวนที่ใหญ่หนากว้างหน้ากว้างตรงบ่าแหวนนะครับปัญหาคือคุณจะได้ตามรถชิเกตโพลิซีทั้งสองข้าง ถ้าคุณติดก้านที่ท้องแหวน ถ้าคุณเปลี่ยนก้านที่ท้องแหวนมาติดที่บ่าแหวนแต่ยังคงอยากจะใช้ก้านเดียวคุณก็ต้องเลือกเอาว่าจะติดบ่าแหวนซ้ายหรือขวา และอีกด้านหนึ่งอาจจะเกิดตามมดแล้วคุณซ่อมข้างเดียว ถ้าคุณจะติดนะแต่จริงๆแล้วควรจะติดเป็นก้านคู่ นะครับควรจะติดเป็นก้านคู่มากกว่าแต่บางโรงงานก็บอกว่าไม่ได้ติดก้านคู่แล้วจำนวนชิ้นผมน้อยลงอะไรแต่คุณก็ต้องซ่อมมัน นะครับก็ต้องยอมรับสภาพตรงนั้น นะครับยอมรับสภาพตรงนั้น จริงๆผมว่าไม่อยากแนะนำให้ติดแบบนั้นควรจะติดเป็นก้านคู่มากกว่า นะครับแต่บางโรงงานบอกทำไม่ได้จริงๆก็แล้วแต่อันนั้นก็ต้องซ่อมข้างใดข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรา เบรกนะครับสักผมไม่แน่ใจกี่นาที เจ้าหน้าที่อยู่แถวนี้ไหมครับ น่าจะประมาณสัก10 นาทีนะครับ เดี๋ยวใครมีคำถามก็ถามได้นะครับแล้วก็ที่บอกไปตอนช่วงต้นนะครับเรามีหนังสือมาแจกนะครับอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็น่าจะพอนะครับน่าจะเพียงพอนะครับแล้วก็ที่ประชาสัมพันธ์ไว้นะครับว่าถ้าใครสนใจโรงงานไหนสนใจเราเหลือแค่3โรงงานนะครับที่ สามารถสมัครได้นะครับสามารถสมัครได้ก็คือตัวผมเองจะเข้าไปช่วยวิเคราะห์วินิจฉัยแล้วก็แก้ปัญหานะครับ ให้กับโรงงานนั้นก็รายละเอียดก็สามารถรับได้ที่วางไว้ข้างหน้าแล้วใช่ไหมครับวางไว้ข้างหน้าก็รับได้ที่ข้างหน้าถ้าสนใจนะครับก็คือตัวผมเองก็จะเข้าไปแล้วก็มีทั้งเรื่องงานหล่องานชุบแต่งานชุบก็ไม่ใช่ผมนะฮะแต่เป็นงานหล่อนี่ก็จะเป็นผม ซึ่งงานหล่อรับอีก3โรงงานเท่านั้นนะครับ เข้าไปยื่นชื่อไว้ก่อนนะครับแล้วก็ลองดูว่าทางกรมจะคัดใครนะครับโอเคครับ เราเบรกสัก10 นาทีครับ สาเหตุแรกทางน้ำผิดนะครับแล้วทางน้ำเขาต้องเป็นทางน้ำ ติดที่หัวแหวนจะดีกว่าที่หัวชิ้นงานจะดีกว่า นะครับแล้วก็ อุณหภูมิก็ควรลดลงใช้ก้านทางน้ำใหญ่ขึ้นหน่อยหนึ่ง แบบนี้นะครับก็สามารถจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ไม่ยากนะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วก็มักจะเจอปัญหาว่าเขาติดชิ้นงานจำนวนเยอะการเปลี่ยนทางน้ำทำให้เขาติดชิ้นงานได้น้อยลงก็จะเป็นการอะไรที่มันขัดกันอยู่ก็ต้องให้ทางโรงงานปรับเองดูว่าทำอย่างไรที่จะทำให้สามารถติดได้ที่หัวแล้ว จำนวนชิ้นงานอาจจะลดลงเล็กน้อยไม่มากไม่กระทบนะครับแต่ว่าถ้าคุณไม่แก้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณก็ต้องซ่อมและซ่อมไม่ได้หน้างานแบบนี้ก็ซ่อมไม่ได้นะครับเป็น ทั้งผืนเลยนะ ชิ้นงานก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะ เข็มกลัดกระดุม นะเล็กนิดเดียวไม่ใหญ่แต่ก็เป็นปัญหาได้เพราะทางน้ำไม่เหมาะสม นะครับอีกชิ้นหนึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลย ว่าปัญหามาจากเรื่อง การติดทางน้ำชิ้นนี้เป็น white gold นะครับแต่ว่าพอดีผมไปปรับ retouch นิดหน่อยปรับให้มันชัดให้เห็นรอยผุมันชัดหน่อยก็เลยปรับไปปรับมาสีมันก็ออกเป็น yellow gold แต่มันเป็น white gold ทางน้ำที่เขาติดนะครับด้านบน ติด2ก้านและยังมีก้านพิเศษเสริม นะครับคือก้านตรงนี้อีกก้านหนึ่ง นะมี2ก้านล่างแล้วยังมีก้านอีกก้านหนึ่งปรากฏว่านะครับ เขาก็ให้ QC ตรวจ พบว่าด้านนี้ด้านเรียบ ไม่มีปัญหา แต่มีปัญหา shrinkage porosity ที่ด้านที่เป็นเฟือง นะครับอันนี้เป็นต่างหู นะครับ เกิดอะไรขึ้น มันน่าจะเป็นปัญหาด้านนี้มากกว่าเพราะว่าด้านนี้มีขนาดหนา ก็แปลว่าจริงๆแล้วก้านทางน้ำด้านใดด้านหนึ่งเหมาะสมแล้วนะครับก็คือมันพอเหมาะสมแล้วเพียงแต่ว่าที่มาเป็นด้านนี้เพราะอะไรเพราะว่าความซับซ้อนของดีไซน์คุณเป็นลักษณะเป็น ฟันเฟืองงั้นคิดว่าเรานึกภาพตอนน้ำหลอดมันไหลเข้าไป มันไหลเข้าไปมันก็ต้องไหลเข้าจากเส้น ตรงสองเส้นนี้ ใช่ไหมครับเข้าสองเส้นนี้ด้านนี้ไหลสะดวก แต่ด้านนี้ไหลไม่สะดวก ใช่ไหมครับเมื่อมันไหลไม่สะดวกพอมันไปเต็มแบบแล้วปรากฏว่ามันต้องการตอนเย็นตัวมันต้องการน้ำหลอดไปชดเชยปรากฏว่า มันชดเชยไม่พอ มันก็เลยเกิดปัญหาตรงนี้แม้ว่าด้านบนเราจะต่อท่อไว้ต่างหากแล้วเพิ่มเติมก็ยังไม่พอก็แปลว่าดีไซน์บางครั้งทำให้เกิดปัญหาได้ นะครับและบ่อยๆหลายๆครั้งเลยก็มาจากดีไซน์นี่แหละ นะครับและการแก้นะครับไม่ยากตรงนี้ต่อทางน้ำสองทางแล้วข้างบนต่อตรงนี้เข้ามาโยงแล้วเป็นบายพาสแล้วเราควรต่ออีกเส้นหนึ่งเข้ามาตรงนี้ โยงขึ้นมาเลยจาก